เป็นนเสา์ที่15กุมภาพันธ์2568ครั้งที่44ของการสวดสาธยายของข้าพาเจ้าชื่อนางสาวสุวรรณยาคุณพาทีขอถวายเสียงสวดไทยสาธยายพระสูตรพระปริตและมนต์ต่างๆถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาและจริยบ,บูชาแด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลายขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่นมีสติระลึกได้มีสมาธิจดจ่อในอัคระพยัญชนะในบทสวดต่อนเรื่องด้เพือ ที่นึ่งหุสวนชุมนมเทวดาสมันตาจักาวาเกสุอตลักษณ์ตุเทวตาสัตธมามุนีราชสาส,สนุนตุสักขโมกมังฆทังสักเคกมจารุเปคิริสักขลตตจินตลิกเขวิมานีดีเปรตเจักามีตาลุบะขะนะขันขาหาเขหาวาัตุหีเขเตภุมมาจายตุเทวชละทละวิสมัยยักขะคันทพนาคา สิธันตาสติเกยังมุนิวรารจนานางสาธุเมสุนันตุธรรม,มสนาการุอยัมพะธันตาธรรมะสนาการุอยัมพะธันตาธรรมะสนาการุอยัมพะธันตาบทที่สองบทบูชาพระตราตรีไตอิมินาสกาเลนะพุทธังอภิปุชยามะอิมินาสกาเลนะธรรมังอภิปุชยามะอิมินาสกาเลนะสังฆังอภิปุชยามะ บทที่สามบทการพระลักษณะตยายอรหังสมาสะพูโทภควาพุาพทธังภควาตังอภิวาทีนี้สวัสดขาโตภควาตาธโมธรรมังนามาสามิสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสังฆนามา ทที่สี่สนมการสิทธิคาถาน้มงตสาภคะวตัวรหตโตสมาสุปัสสะน้โมตสาภคะวตัวรหตโตสมาสุปัสสะน้โมตสาภคะวตราตโตสมาสุปัสสะบทที่หบทสดไตสรนคุณนปทาพุทธังสรนังขฉามิธรรมังสรนังขฉามิสังคังสรนังขฉามิทูติยปีพุทธังสรนังขฉา ทูติยังปีธทำมางสารนังขจามิทุติยังปีสังฆังสารนังขจามิตาติยังปีปุทธังสารนังขจามิตาติยังปีธรรมังสารนังขจามิตาติยังปีสังฆังสารนังขจามิบทที่หกบทสวดสัจจคิยาคาถานัตถิเมสารนังอัญญงพุทโธเมสารนังวรังเอเตนะสัจจชีนะโสทิเมหุวตุสัพพทานัตถิเมสารนังอัญญงธรรมเมสารนังวรัง เอเตนะสัจจวัชนนะโสทิมีหัตุสัพพทาท้าทิ่มีสาระนังอัญญังสังคุมีสาระนังวะนังเอเตนะสัจจวัชนนะโสทิมีหัตุสัพพทาบทที่เจ็ดบทสนหาสมัยสูตรเอวัมเมสตังเอกังสมัยยังภะควาสักเกสุหะลติกัปปีระวัตุสมิงมหาวันีมหาตาภิกขุสังเคนาสัตถิ ปัญจมัตเตหิพิภุสเตหิสังเกหีวะหัทเตหิทัศหิจารโลกธาตุหิเทวตาเยปุยนาสนิปติตาหุติภคันต่างทัสนายะทิ่ภูสังคันจะอัตโขจะตุลนาสุทาวาสกายิกานางเทวนางเอตันทัมโสถพยายามโขภะควาสักเกสุิหะรติกกบิลกัตตุสเมฆมหาวัิเนห์มหาตาพิภุสังเกณัสนิปัญจมัตเตหิทิ่ภูสเตหิสังเกหีวะหัทเตหิทัศหิจารโลกธาตุหิเทวตา เยปุยนาสันิปติตาหุติภักวันตาทัสนายาภิกขุสังฆาจายาน,นุนาไมายัมปิเอนาภัควาเตณปสังกเมยามะอุปสังมิตาวาภัควาโตสันติเกปัจจะปัจเจกกคาถาภา,าเสยามติอัตโขตาเทวตาเสยยาเสยยาทาปีนามาพละวาปุริโสมสามิชิตังวาภาหังปะเลยปะสาเลยะปะสาลิตังวาภาหังสามิเชยะเยาวะ มีว่าสุทาว่าเสุเทเวสุอันตรหิตาพระควโตปุตโตปุระโตปัตตุละหังสุอัตโคตาเทวตาพระควโตพระคาตังอภิอภวาเทตวาเอกาแันตังอัถังสุเอกาแมนตังทิตาโขเอกาเทวตาพระควโตสัมกเกอีมังคาถังอภาสิมหาสมโยปวานนิสมิเทวกายสมาคตาอาคาตามหาอีมังธรรมสมยัา ท่ากีตาเวยวะอปาลาชิตะสังคันติอัถขุอปาลาเทวตาภาควันโตสันติเกอีมังอีมังคาถังไออภาสิตตัตตาลพิคเวพิคโวสมาทา้าหางสูจิตตังอัตโนอุชุกรรมะกังกสูสาราทีวะเนตานิคะเนตวะอินทริยานิยนักคันติปันทิตาสีอัถขุอปาลา ภตสันติเกอีมังคาถังอปาสีเชตวะคีลังเชตวะปริพังอินท่าคีรังโอหัดจากมะมะเชมะมีชาเตจารันติสทาวิมาลาจากขุมาตาสุธันตาสุสุลคาติอัตาขวะปาราเทวตาภคาโตสันติเกอีมังคาถังอปาสีเยเกจิพุทธงสารานาคตาเสนนันาเตคมิสติอปายะมุภูมินปหายะมนุสสังเทหังเทวกายังปริลุปปะริปุ ปริพูเลสัตต is ิส <c oughs> ิทธิอรัคโคภัควะพิภูอามังเตสศเพยุคุยนาพิภเวทัสสุโลคธาตุสุเทวตาสันิปติตาหัติภัคกวันตังทัศนายะพิภูสังคันจะเยปิเตพิภเวอหิสุอัติตรรมทานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภัคกวันตังเอตัดปาลามายะวะเทวตาสันิปติตาอหิสุเศยธาปิมายังเอละเยตาละหิเยปิเตพิภเว พวิสันติอนาคตธรมทานังอรหันตุสัมมาสัพพุทาสัมมาสัพพุทาสันเตสัปีทังคานตานังเอตตาปะละมายวะเทวตาสนิตตาติตาพะะวิสันติเสยยะาปีไมหังเอตระหิอาจิกิสามิพิขเวเทวกายานังนามานิกิตายสามิพิขเวเทวกายานังนามานิเทศิสามิพิขเวเทวกายานังนามานิตังสุนาธาสาธุกัง มนาสิกโลธาภาสิสันติเอวามพันเตติโคเตพิปุตพราะว่าพระคาวตัวปัจจโสสูงพระคาวาเอตาะเขาจะสิโลกมนุสกสามียะถาภูมิมะทัสิตายิสตาติลิกาพลางปะหจตตาสมาหิตาปุถุสีหวาสลลนาโสมหังสาพิสัมภุโนโอทาตมะนัสาสุธาอิปัสสนามะ นาวิลาภิโยปัญจสตยตวาวาณีกัปละรัตวเวตโตธรรมติยิสัทธาสาวะเกศาเสนลเตเทวักายยาธิกันตาเตวิชานาถาพิเขวุเตจะอาตัปะมะกะรุสุตตะวัพุทธาสาสสานัเตสัมปาตุลังโมญาณังอมานุสานะทัศนังอปะกินสันตมะงังขงสหัสสานอาถาสัตตลิงสตังเอเกสาสานังอมานุสานะมัทธสงอปะกีละอังตมะงังขง วิสาสะพาพุทธาอังอหุตันจาสัพพังอภิญายะวิวากิตาวะนาจักมาตตัวอมตยิสัทธาสาวกเกสัสเนลเตเทวกายาอภิกันตาเตวิชานาถาภิกขวโยหังกิตายิสามิฮิลาหิอนุภูพโสสัตตะสหัสายยะยะขาภุมากับิโลกทวายที่มันโตชุติมันโตวันนัมันโตยะกษสาสิโนมังธมานาภิกขามุภิกุณสโสติมัง เจษฎาษาเห็นว่าตายข้าในรัตวานิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันหวันโตยัสสิโนมุธมานาพิการมุงพิคุลังโสติวันังสัตตาคิราติสีหาสายักขานาตวานิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันหวันโตยัสสิโนมุธมานาพิการมุงพิคุลังโสติวันังอิเจเตสักโสสะโสขาสหษาหาสายักขานาตวานิโนุอิทิมันโตชุติมันโตวันหวันโตยัสสิโนมุธมานาพิการมุงพิคุลังโสติวันัง เวสสามิตาปัจจสตายะขานันตะวินิโนอิทิมันโตุชติมันโตวันลโตยะสันสิโลโมธมานาภิกามุงพิคุณนสติวมานังภูมิคิโลลาชขะยิโกเรียกเปลัสสานิเวสน์นางพิยานังสตัสหาสังยะขานังปไปไปยิ่รูปาสติภูมิคิโลลาชขะยิโกโสภาคัสสิมิติวานังภูมิคิโลลาชขะยิโกโสภาคัสสิมิติวานังภูริมันจะติสังราชา ทัตตะรัตถูภาษาสติคันท่าพานะคันท่าพานะังนะอธิปติมหาราชาย,ยัสสสิโสปุตต,ตาปิตตัสสาภาโหอินทนานามาภาราอินทิมันโตชิติมันโตนั่โตยัสสิโนโมทมานาพิการพิภูนางสมบทีมัณนั่งทักขินันจ่าที่สังราชาวิาร, rier, าร,รุฬห์โหตากภาษาสติ ภพัฒนากาธิปติมหาราชยศสิโสภุตตปิสตัสสภาวิทนานามาห์พลาอินทนานามาห์พลาอิทธนรมโตสุติมัตโตวันนาวันโตยศสิโนโมธรรมนาภิกามุงพิภุณังโสติภวนังปัจิมัจจ่าทีสังราชา ปกโาสตีนักขนางอธิปติมหาราชยศสิโสภตตปิตสาาโวอินนาณามหาปลาอินทิมตุชุติมตวันละวันโตยัสินโมทนาพี่กัมพีุ่าสตินาอุตตลานจาิสังวาชาคเวโลตัดภาษาสติยักขางอิปติมหาราชยศสิโสภตตปิตาสาาโวอินทนาณามหาปลาอินิมตชุติมตวันวันตยัสิโนโมทัมนาพี่กัมุพกุณาโสติโมนา ปุริมาปุริมาที่สามทัตราโตท่ากินีนาะวิรุณหโกปัจจิมันปัจจิเมนะวิรูปกโคูเวโรอุตตระที่สามจัตตาโรเตมหาราชาสมนันตาจตทรทรุูโลที่สทาทานทานละมานาอัฏฐางสุวะเนกัปิละวัทเวเตสังยะมายาวิวินทาสาอาภูจันจนัญญานิกาสถามายากูเทนเมเทนวิภูจพิภูโตสาจัตโนกา마เสธโทจา กินโนคันทูนคันจาปนาโทโอปามันเยจาเจวสุตโตจามตาลิจิตตะเสนจกคันทัพโโบราชาชโนปราโภศักดิชนชัโนสปุโอาคูปันจสิโกเจวะติมคนลุศรียวัจสาเทเตจักเยจัลชโนคันทัพภาหาราชุปีมุทมานาพิกรมุทีุ่ลังสวัิเมนังคันทาคูนาภาษานาคาิสาราสส สหตัจชกาการพลัสสตาราอาคูปยาคาสหะยาติพเยยามุนาทตารัฐาจาอาคางนาคายสาสสสิโนเอละวันมนมหานาโคโสปาคาัสมิติวนงังเยนะคาลาชาสหัสสารสาลติทิพาทิชาปคีวิสุทธาจากักูเวเวหายาสาเตวนามัชะปัตตาจิตราสุปนนาอิติเตสานามังอภัตอภะ ยันตาทานาคาราชานมาัมัสเสยสุป,ปันโตเขมมาก,กาสิพุทโธสันสันหไฮวัจะหิอุปปะวะขู่ะวะยันตานาคาสป,ปันนาสารนากัรสุภุฑทังชีตาวชิรหัตถีนะสมุมทังอสุราสิตาพตาตโรวาวาสวัสเตเศต,เติอิทิมันโตยสัสสิโนกาลกัญชามหาปิสมะอสุราพาเมธานเวขสา,าวิปะจิติสุจิติจัตอ๊ ปะหาลาโทนัมูจิสหาตักสตันจะผลิปุตตานันสักเทวเวโรจนนมก,กาสันนิหิตวะพะลิงเสนังลาหพาาุพัทธมาตุคามูสมะสมาโยธานิพพันเตภิกขุนังสังคึนานาอาภูจัตติวะปัทถวิจเตชูวายูตัทคเมืวรนเาวรุณาเทวะสเมโสมโยจายัสสาสหามิตรากรุณากิยิกาภูเทวายสัสสิลตัสเซติทัสตากายา สภพนะนะตะวันนิโนอิติมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยะสังสิโมโมทัมนาพิกามงพี่กุณังโสติวะนังเวณทูจัตถิวาสหารีจัสมาจัตทูวียะมาจันทันสูปันิสาเทวาจัตธรรมาคูปุริกิตาสุริวันสุริยันสูปานิสาเทวาสุริยมาคาภูริกิตานักขัตานิภูริกิตาวานิอาคูมัทธวาลอาหกาวะสุนังมัสโกเสษูอาสัคโต ปาคาสุปูรินทัสโธทัสเสตทัสธากายาสัพเพนานาตะวันิโนอิทธิมันโตชุติมันโตวันละมันโตยัสสิโนโมธรรมนาพิกามุงพิพุนาสวัตติวนังอาคาขูสาภูเทวะฉลามาคิริขาลิวะอิตริธิกาจาโุชาจักรุปปาอุมาปุพพานิพาสิโนวรรณาสาธรรมาจัจจุตตาจัจานิชกาสุเลยะสุเลยะลุจิราอากูอากุวะสวะนีสิโล ท่าเสตเถทัศธากายาสัพภีนันตวานิโนอิทิมนโตชุติมนโตวันนวันโตยัสสิโนโมทามนาภิกขามุงิคุณังสโสติวนาสมานามหาสมานามนุสสามนุสุตมะหินทาปทุสิกาอาคูอาคูมโนปทุสิกาอาทาคูหัรโยเทวาเยจารุหิตวาสัสวาสิโนปราคาหาปราคาอาคูเทวายัสสิโนท่าเสตเถทัศธากายาสัพภีนันตวานิโนอิทิมนโตชุติมนโตวันนวันโตยัสสิโน โุทัมนาคิกรรมมุนที่คุณังสวติมวนาสุกกาคัลวมหาโนราอาคูยฆานัสสาสหะโหธาตะไครหะโหธาตะไครหาปะโมขาอากูเทวาวิจักวิจักขนาทัศนัตตาหาลักขชามิสกาจะยะยะสิโนทนายาอาคาปชุนโนโยทิสาอภิวาสันติอภิวาสติทัศเสติทัศสถากายาสัพเพนันัตะวันิโนอิธิมันโตชุติมันโตวนาวันโตยะสาสิโน โมทมานาพิกามุงพิฆูนาสาติมานาเคมิยาตุสิตายามากัตกาจายาสัสิโมสัพพิตากากะลามะเศถาโชตินามาจารสวาเนมมานะรตินอาคูอาทาคูะละนิมิตาท่าเศิท่าทากายยาสัพเทนันตานิโนอิทิมนโตชิติมนโตวนาวิโตยาสัสิโมโมทมานาพิกามุงพิฆูนาสาวติมานาเสศธ สัจเถเทเทวาน,นิกายาสัพเพนานาตะวันนโนอ,อิทนามันวาเยนะอาคารฉงเยจันเยสันิสาสหาปวุทธชาติมัคขีรังโอคาตินะมานาสวังท่าคิดเกโฮคาตลางังนาคังจันทังวะอสิตาติตังสุพามาปรมมตโตจาปุตตาอินทิมตโตสหสันังกุมารโติโสจ่โสภาคาสมิติวนาสหัสสพามารุานังนาพัม นาพิธีทาติอุปปันโนชุติมันโตเพพะพิสมะไคอโยยัสสิโนยัสสิโสท่าเสถาอิสราอาลาคูป as no as so, ัจเจกวาควะสปัจเจกวะสวัตติโนเตสะจามัชตาโออาคาหาลิโตปาลิวาลิโตเตจะสัพพีอภิกันเตสินเทเทเวสภามเกมาลาเสนาอภิกันรามิปัสสะกันหัสะเมธิยังเอทานหัสทาคันธะละ ราเคณะพันธมัตุสมันตาปาริวาเลทามาโวมุลมลจิตถาโคจินงังอิติตธามหาเสนากันหาเสนาอปปาเสยีปานินาตาระมาหัจจะสลัะกะวานะเพร,าาาาระวังยถาปวัสสโกเฮโรธนายันโตสวิจุโกตถาโสปัจจุทาวติสังคุโตไอสยามว,าส,วาาสุวสีตจัสพังอภิญญาญา ว Salvador, PI, da, a, ja oon, Brothers, ิวัติตวานนาจักลุมาตตัวมัตยิสัทธาสาวเกศาสนิรเตมาลาเสนาพิกันตาเติชานาถพิคาเวพิขเวเตจะอาัปปามัคคุรงสุตวาพุทธศาสนางวีตาราไคหีวีตาราไคหีปัตตาโมเนสังโรมปีอินชุยสัพเทวิชิตะลังวิชิตะสังฆามาพยาติตายะสัสโนมูลทันติสหอุเตหิสาวกาเต че не е с ди